นี่วันนี้พอดีว่าได้กล่องสุ่มลิซ่ามา คือตอนแรกเราก็ไม่เคยสะสมอะไรแบบนี้หรอกนะ แต่พอดีว่าเรามันมีคนละครึ่งก็เลยอยากจะลองดูว่าว่าในกล่องสุ่มลิซ่ามีอะไรบ้าง ก็ได้มาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในกล่องสุ่มอ่ะ คนขายเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่ามันจะมีของอยู่ยี่สิบแปดอย่าง แต่ว่าในกล่องเนี้ยเขาจะให้ของมาสิบหกอย่าง ทีนี้เราก็เลยจะมาลองลุ้นกันว่าว่าของที่ว่าจะได้สิบหกอย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่ามันก็น่าจะมีพวกพวงกุญแจ โปสการ์ด อะไรอย่างเงี้ยครับ สติกเกอร์ ให้ให้เดาก็น่าจะประมาณเนี้ยเนอะทีนี้เราก็มาลองลุ้นกันว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นกล่องสุ่มลิซ่านะอะลองดูพอเปิดออกมา โอ้โห นี้จากจากตอน เอ็ม วี ไอศครีมนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับไอศครีมหรือเปล่า อันนี้เดานะครับโหอะไรเนี่ย โอ้ กระติกน้ำ เออ ได้อันนี้ก็ดีนะ กระติกน้ำดูมีประโยชน์ดีอะใช่ป่ะ ไม่ใช่กระติกน้ำอะไม่ใช่กระติกน้ำอะมันคืออะไรเนี่ย คืออะไร เป็นเหมือนขวด ขวดรูปลิซ่า อืม ตอนแรกนึกว่าจะได้กระติกน้ำ แล้วก็ นี่คืออะไร มันจะถึงสิบหกอย่างแล้วเนี่ย นี่คือ นี่คือเจล เจลอะไรไม่รู้ แม่ค้าบอกบอกว่าเนี่ยเด็กๆชอบเล่นมากเลย เราก็เลยอยากจะลองดู นี่มันคืออะไรเนี่ย นี่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นเจลอะไรสักอย่าง กาวเหรอ หรือเจลอะไรสักอย่างไม่รู้ อื้อหือ ดูแล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> ติดไว้ก่อน อันนี้ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจน้องหมี ว่าแล้วเนี่ยต้องมีเข็มกัดแน่เลย เมื่อกี้ได้พูดว่าเข็มกัดป่ะเนี่ยจำไม่ได้ละ มีเข็มกัดรูปลิซ่านะครับ อันนี้ดูน่าจะพอใช้ประโยชน์อะไรได้ แต่อันนี้ดูไม่น่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้เลย <laughs> นี่ไงโปสการ์ดว่าแล้ว ต้องมีโปสการ์ดจนได้นี่ นี่เป็นโปสการ์ด โปสการ์ดสองแผ่นเนาะ อันนี้เป็นโปสการ์ดจริงด้วย แล้วก็โปสการ์ดแผ่นที่สอง นี่ก็ โปสการ์ดอีกสองแผ่นนะ การ์ดอีกสองแผ่น แล้วก็ นี่คืออะไร นี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูแล้วไม่รู้ว่าคืออะไรเลย อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกด้วย คาสเกตโด การ์ด คืออะไรไม่รู้ งง แล้วก็ ไม่น่าจะถึงสิบหกอย่างด้วยเนี่ย อุ้ย มีบัตรอะไรด้วย อ๋อ เขาบอกว่านี่เป็นวันเกิดลิซ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสาม แต่ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเหมือนกัน โอเค แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็น นี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห เนื้อเพลง Love Sick Girl เนื้อเพลง Love Sick Girl เนื้อเพลง How You Like That แล้วก็ Kill This Love อ้าว ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับไอศครีมฮะ ตอนแรกนึกว่าเกี่ยวกับไอศครีม แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายนี่คืออะไรเนี่ย อ่า อาจจะคล้ายๆสคสหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามีเขียนถึงใครได้อะไรเงี้ย อืม โอ้ น่าจะคล้ายๆ คล้ายๆเหมือนกับว่าเขียน เขียน เขียนถึง ให้เขียนถึงคนอื่นนะครับ โอเค มีเท่านี้แหละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เสียไปเก้าสิบบาทนะครับ ดูของที่ได้นะครับ ถ้าถามว่า ของพวกนี้เป็นไงบ้าง ผมก็ว่า นะคิดว่าได้ของที่ยัง ไม่ได้ถึงกับถูกใจมาก บางทีอาจจะมีของที่ดีกว่านี้ แต่พอดีว่าเราไม่ได้นะครับ โอเค งั้นก็เท่านี้นะครับ